สำบายดีพี่น้องผู้จัดจัดมาสี่จุดแล้ว
มันตอนหลังได้อีก รถมันพ่วงเอง เรื่องหลังนี้ คนไหนที่ทำไม
นี่ทีมงานผู้จัด
พัฒนา ให้ให้ให้คันชุดชุดเขาที่หลังไปตอนหลังเขาได้ไหมครับ ฉันใช้เอารีบลุกมันพี่ รีบพี่พี่ฉัน ที่หลังเวทีอยู่พี่ เอารีบมาลงพี่เลยใช่ พี่หลังเวทีอยู่พี่ พี่เวทีนายเวทีอยู่ต้นไม้ใหญ่พี่
ไปแม่มาไปแม่ โอเคถอยรถถอยรถ พี่ฝนถอยรถ พี่ฝนถอยรถ บ้านดุงนะ
รถคันแน่ รถพายุเบิ่มจอดนี่ รถพายุเบิ่มจอดนี่ของเงิน คันเหลืองกว้างพอดี รถพ่วง นี่อันนี้รถรถตะเบิ่มอยู่นี่บัดนี้คันนั้นตัว
รถตะเบิ่มอยู่พี่บอก
แม่นตะเบิ่มอยู่น้ำพอพี่
ห่วงความ
บัดนี้คันมันนั่นก็คือตัวเอาเขามาเพื่อยังเพื่อสิรถเพื่อรถซุ่มนี่เข้าไปมันได้เสียบหลังได้
เพราะคันรถตะเบิ่มอยู่นี่อยู่อยู่รถช่องปั้นรถตะเบิ่มอยู่นี่
นี่นี่ล่ะเออรถตะเบิ่มอยู่นี่
นับได้
บอกครับว่านั่นคือเปิดทางให้รถซ้อนหลังได้ไหม
บ่อน้ำเล่านั่นบ่อน้ำเล่านั่นน่ะ บ่อน้ำเล่านั่น บ่อน้ำเล่านั่น เราก็ทำน้ำเก่าอยู่บ่อน้ำเล่า
ที่ทางหลังนี่ให้ให้รถจอดได้
โอเค
ให้รถจอดคันได้คันนึงให้รถแล้ว
กล้าผมแล้วมาถามผมว่าปาก
เออด่ามันเนี่ยพ่อ
พ่อว่ากันบัดน้ำเขาถาม
เออ
ตอนงงึกงึกงึก
เออ
มันยานหลงเก่า
อาดล่มพี่น้อง
น้ำห้องเคยเข้าแต่โอ้ย
มาตีก้อยหาหลาย เอาไว้เอาแต่คันนอกก็ได้การพบเหมือนกัน มันเหลืออยู่นี่จะคัดมาที่นี่เหลือจากเขาแล้ว
เหลือแค่หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าพัด หกอ่าใช้ใช้ เอสกับไอ้นี่ ไฟแค่นั้น
เจ็ดคันสิ
คัน
เจ็ดคันแล้วนี่เขาได้สอง ฝั่งนี้เขาได้สองคัน
สอง
ฝั่งนี้ดิ
เจ็ดแปดครับ
หนึ่งสองสาม หกหกคัน
เจ็ดแปดหกแปดได้ปะ ได้แปดพันกับของอ่าเก่ง
เอาไปจะมา ใช้ซ้อนคันนี่ก็ได้ แล้วเขาลงไปอยู่บ้านก่อน วันพ่อใจมาหอดมันลุกเขาลุกปุ๊บปั๊บ
บอกกับมันนี่ เส้นนี้ได้แต่บักเกี้ยงบักเกี้ยงต้องถอยหลังเข่า
เกี่ยงเดินหนาเขาตัวนะดากมันเปลี่ยนลงพี่ไหม
เพราะถ้าถ้าเดินถ้าเดินหน้าเข่าปุ๊บมันเปิดฟังนั่นมันเบียดฟังนี่มันต้องเบียดฟังนี่ได้ปะเนี่ย
เอออยู่นู้นนั่นแหละมันให้มัน
เออแล้วแต่มันมันจะตั้งเส้นหลังรถพ่อได้เบื้องนั่นมันสิตั้งให้เจ้าบอ
มันประตั้งมันจะตั้ง
ถ้ามันบ่ตั้งก็คือต้องให้หลังเข่าแล้วมันจะตั้งฟังพี่
ว่าตั้งมันจะไปตั้งไส <laughs> ว่า
ตั้ง
ว่าแตะบอกมัน
ทักมาได้ค่อยหรอก
<laughs>
มันต้องตั้ง มันต้องตั้ง
บอกไปแล้วหมู่บ้านบ่มีผู้บอกมันหมู่บ้านมันจะ หมู่บ้านมันกว้างหมู่บ้านมันสถานที่กว้าง
คือเดี๋ยวนี้เขาจะขอแต่ว่าเขาจะได้ก็ได้รถเขาอ่ะมันอยู่ทางไหนเหมือนเราก็ ของระเบียบรถวัดจอดอยู่วัด วันนี้พอจอดอยู่วัดแล้วนั่น จักหมอลำจักคนเบิ่งแหม เข้ามานี่บัดนี้ออกพี่บัดนี้
เศร้ากันมา
เออ
หัวกันมา
หัวกันวันนี้จักไผเป็นหมอลำจักไผเป็นผู้เบิ่งเอามามาเจ็บบัตรก็เจ็บบ่ได้
เออ
คนเต็มแต่บ่ได้เงิน
เออมันมันเลยวุ่นวาย
เออ
เออมือว่ามือเพื่อนคือกัน ดูว่าเขาห้องน้ำอ่ะบนหมอลำน่ะนะ
ผู้หมุนเขามาพี่
นี่ก็ใจบุญอะมันห้องน้ำมันเต็มบ่ต้องมาหรอกเขาป้าไว้เลย ตูระวังยาก พอตาเราคือให้ ให้ทั่วเลย มันบ่แม่นหมอลำไง
ย้านของเสียว่าติพ่อ
เมื่อยาของยาของเขาเสีย
ย่างพวกกินก็เสียนนะ
อืม
จักวันนี้ยังโทรศัพท์เสียบเต็มเลยๆอยู่
เออจักไผเป็นไผบายไปเฮาก็บ่รู้จักเด้ว่าติ
ไอ้เว้ย เห็นว่าก็ยังเขาก็ยังไอ้ว่าไปเอาไอ้ไฟบีมไปส่งย้อน ยันเกิดไปกลุ่มว่า โอ้ย เขาขี้สัตว์ เขาแค่เขาเขาแค่มาอยู่เขาแค่มาอยู่เขาเป็นหยังเขาเป็นหยังเป็นยังไงเสียซี่เคียง
เออ
มือเดียวอ่ะ บ่จำนั่นถึงนอนอยู่กับสารนี่นะ
<laughs>
สารผู้ตากับสารผู้ตาเนาะ
ศาลปู่ตาเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งให้เด้ว่าติ <laughs> เออศาลปู่ตาเพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่งให้เด้ว่าติ <laughs> มันคือนอนนั่นเกียกหญ้าแท้ผู้ใดนั่นพี่น้อง ทีมงานหนาว จัดเพิ่นมาชี้จุดแล้วพี่น้อง ว่าอยู่กำลังไล่รถ ทีมงานเราจอดไปจั่งใดมาจั่งใด ให้จอดทางในว่าซั้นผู้จัด
แล้วมีห้องน้ำด้านหน้าเนี่ยห้องน้ำด้านหน้าก็มี ครับผมก่อนเฉพาะในนี้ เออ คนดู ครับ แล้วก็ของมาเราไม่เข้าด้านนี้ครับ
สาธุค่ะหลวงปู่
ผ้าเขียวนี่
<laughs>
เออ
อืม
หรือจะเปิดตรงนั้นออกก็ได้ก็ได้แล้วก็ดู เปิดช่องน้อยๆ อันนี้ก็ปิดเป็นแล้วเข้าก็ออก คือไม่จำเป็นไม่ให้เข้าไว้ออก เออไปเสร็จหมดเลย ได้อยู่หรอกพอดีอยู่ผมเดินดูหรอกก็ได้แนวนี้แล้วก็เปิดเปิดถนนเส้นนั้นได้รถวิ่งข้างหลังได้ลูกกัน ของ ของศิลปินที่จริงมันก็เข้าได้เกือบ ได้ได้ มันมีช่อง มันมีช่องเข้ามาได้คุณรู้ได้เข้ามาได้ไหมเข้ามาในงานนี้ใช่ไหม อ๋อ เข้ามาเลยให้เข้ามาเลย รถบัส รถบัสจอดในนี้แหละไม่ต้องออกไป
ป๊าดบักหุ่งมาดกมันหน่วยงามแท้ เพิ่นอยู่กำลังหาหม้องจอดรถให้ศิลปินนำพี่น้องเอา กับผู้จัด เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง